พี่พลอยคิดว่ามันมีอะไรบ้างในการที่จะทำให้คนเราเนี่ยประสบความสำเร็จ
สำหรับพี่นะต้า
อืม
3 checklist ที่พี่ทำ
อืม
มา15 ปีแล้ว
อ่าฮะ
และประสบความสำเร็จเลยอันดับแรก เป้าหมาย อันดับที่2ลงมือทำ
อืม
อันดับที่3จริงจัง 100%
เป้าหมายของพี่คือเป้าหมายอะไรอะฮะ
ก่อนที่จะมีบ้านเนี่ย มันไม่มีบ้านมาก่อนต้า
อ่า
ฉันปักหมุดว่าฉันอยากได้บ้านราคา15 ล้านเมื่อก่อนก็ไม่คิดไม่ฝัน ลงมือทำ วางแผน
อืม
15 ล้านเนี่ย หาร365 วันทำวันละเท่าไหร่
อ๋อก็คือมันหารออกมาเลยว่า15 ล้านหารแล้ว365วันเราต้องหาเท่าไหร่อย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
ต่อวัน ถูกแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราหาต่อวันไม่ได้มันจะต้องทบมาเท่าไหร่แต่ระยะเวลาไม่ใช่แค่1 ปี
อืม
3 ปีที่พี่กว่าจะได้บ้าน15 ล้าน เราลงมือทำเราได้อินคัมในแต่ละเดือนเราเก็บหอมรอมริบเป้าหมายตั้งไว้ ลงมือทำแล้วเต็มที่กับมัน
อืม
บ้านรถ เงิน10 ล้านแล้วเวลาทำอ่ะพี่ขับเคลื่อนด้วยความสุข
อืม อืม
สนุกไปกับมัน มันมีเหนื่อยมันมีท้อมันมีแบบหมด passion แต่ feel ความรู้สึกได้กลับมาทำงาน ภายใน1 วันปัญหาทุกอย่างมันกลายเป็นเราแก้ได้ ซึ่งวันนี้ใครๆก็ทำได้ ถ้าเรามี3สิ่งนี้